โจทย์ข้อนี้ต้องการหาค่า x จากสมการล็อก หลักการแก้สมการล็อกคือให้หาวิธีถอดล็อกออกโดยใช้คุณสมบัติของล็อก สามารถดึงล็อกออกจากสมการได้ถ้าทางซ้ายและทางขวาของสมการอยู่ในลักษณะที่เป็นล็อกที่มีฐานเท่ากัน ขณะนี้ทางขวาเป็นผลบวกของล็อก ส่วนทางซ้ายจะมีพจน์หนึ่งที่ไม่มีล็อกอยู่คือพจน์แรก ใส่ล็อกฐานสิบลงไปที่พจน์แรกเพื่อให้ทุกพจน์มีล็อกจะได้ถอดล็อกออกได้ ล็อกสิบฐานสิบมีค่าเป็นหนึ่ง ดังนั้น x คูณหนึ่งจะมีค่าเท่ากับ x ไม่ทำให้สมการนี้เปลี่ยนไป จากคุณสมบัติของล็อก สามารถย้ายตัวเลขที่คูณอยู่หน้าล็อกมาไว้เป็นเลขชี้กำลัง x ถูกย้ายมาเป็นเลขชี้กำลังของสิบ ทำนองเดียวกันทางขวาของสมการ x ที่อยู่หน้าล็อกห้า ถูกย้ายขึ้นมาเป็นเลขชี้กำลังของห้า จากนั้นเขียนผลบวกของล็อกให้อยู่ในรูปล็อกของผลคูณ จากคุณสมบัติของล็อกที่ว่า ล็อกของผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อก ดังนั้น ล็อกห้ายกกำลัง x บวกล็อกหก มีค่าเท่ากับ ล็อกห้ายกกำลัง x คูณหก ทางซ้ายเป็นผลบวกของล็อก สามารถเขียนให้อยู่ในรูปผลคูณ ล็อกของสิบยกกำลัง x บวกกับล็อกของในวงเล็บหนึ่งบวกสองยกกำลัง x จะมีค่าเท่ากับล็อกของสิบยกกำลัง x คูณกับในวงเล็บหนึ่งบวกสองยกกำลัง x ทางซ้ายและทางขวามีล็อกฐานสิบเท่ากัน สามารถถอดล็อกออก เหลือเป็นสมการ exponential ก็คือตัวเลขยกกำลังเป็น x ขั้นตอนถัดจากนี้คือการแก้สมการ exponential เริ่มจากการนำสิบไปแยกตัวประกอบ สิบแยกเป็นห้าคูณสอง จากนั้นนำเลขชี้กำลังกระจายเข้าไป ได้เป็นห้ายกกำลัง x คูณสองยกกำลัง x จะเห็นว่าทางซ้ายมีห้ายกกำลัง x ทางขวาก็จะมีห้ายกกำลัง x ดังนั้นเราหารทั้งสองข้างด้วยห้ายกกำลัง x จะทำให้ห้ายกกำลัง x ถูกกำจัดออกไป กระจายสองยกกำลัง x เข้าไปในวงเล็บสองยกกำลัง x คูณหนึ่งจะได้สองยกกำลัง x สองยกกำลัง x คูณกับสองยกกำลัง x จะได้สองยกกำลัง สอง x ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน x บวก x ได้ สอง x สองยกกำลัง สอง x สามารถเขียนเป็นสองยกกำลัง x แล้วก็ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองอีกทีหนึ่ง เหตุที่เราเขียนแบบนี้เพราะว่าเราต้องการจัดรูปให้เป็นสมการกำลังสองและจะได้หาคำตอบโดยวิธีการแก้สมการกำลังสอง โดยแทนสองยกกำลัง x ด้วยตัวแปรตัวหนึ่ง ในที่นี้คือ y ให้ y เท่ากับสองยกกำลัง x สมการนี้ถ้าแทนสองยกกำลัง x ด้วย y จะได้ y บวก y กำลังสองเท่ากับหกจะเห็นว่า อันนี้คือสมการกำลังสอง จากนั้นจัดรูปสมการใหม่โดยเรียงกำลังจากมากไปน้อย แล้วหาคำตอบโดยวิธีการแก้สมการกำลังสอง โดยนำมาแยกตัวประกอบ ได้เป็น y บวกสามคูณ y ลบสองเท่ากับศูนย์ มอง y บวกสามเป็นเลขจำนวนหนึ่ง y ลบสองเป็นเลขอีกจำนวนหนึ่ง เลขสองจำนวนคูณกันเป็นศูนย์ ผลคูณออกมาเป็นศูนย์แสดงว่าในนี้ต้องมีจำนวนใดจำนวนหนึ่งเป็นศูนย์ เป็นไปได้ว่าวงเล็บแรกเป็นศูนย์คือ y บวกสามเท่ากับศูนย์ หรือวงเล็บที่สองเป็นศูนย์คือ y ลบสองเท่ากับศูนย์ผลคูณถึงออกมาเป็นศูนย์ ถ้า y บวกสามเท่ากับศูนย์แสดงว่า y คือลบสาม ถ้า y ลบสองเท่ากับศูนย์แสดงว่า y คือสอง จากนั้นนำค่า y ทั้งสองค่าไปทดสอบดูว่าสอดคล้องตามสมการที่โจทย์ให้มาหรือไม่ โดยนำ y เท่ากับลบสามแทนค่าลงไปในสมการ y เท่ากับสองยกกำลัง x จะได้ว่าสองยกกำลัง x เท่ากับลบสาม ฐานคือสอง x คือเลขชี้กำลัง ฐานไม่ติดลบ เมื่อยกกำลังแล้วได้คำตอบเป็นตัวเลขติดลบ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีค่า x ที่ทำให้สองยกกำลัง x เท่ากับลบสามแสดงว่า y เท่ากับลบสามเป็นค่าที่ใช้ไม่ได้ ให้ทดสอบค่า y เท่ากับสองโดยนำ y เท่ากับสองแทนลงไปในสมการ y เท่ากับสองยกกำลัง x จะได้สองยกกำลัง x เท่ากับสอง ค่าของ x ที่สอดคล้องตามสมการนี้คือ x เท่ากับหนึ่ง นั่นแสดงว่าค่าของ x อยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่ง